สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มาพบกับแม่ใหญ่จอยคือเก่าจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่จอยไปได้หน่อข่าอ่อนมาพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องสุผู้สุคนแกงอ่อมข่าเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ใดเคยกินบ่น้อจ้ามาเบิ่งวิธีแล้วก็ขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกเนาะค่ะเฮาก็ตั้งน้ำก่อนแล้วก็ เอาข่ามาต้มเนาะค่ะข่าต้มก่อนเพื่อคันเฮาบ่ต้มก่อนนี่มันอาจจะมีรสชาติที่หืนเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีรสชาติที่มันเผ็ดเกินไปเนาะค่ะก็ต้มก่อน ต้มแล้วเฮาก็นำมาตำเนาะค่ะพี่น้องตำพอหยาบๆนี่ล่ะจ้ะบ่ต้องตำละเอียดหลายเด้อค่ะเด้อ ตำพอหยาบๆส่วนข่านี่ก็หั่นเป็นท่อนเป็นตอนพอพอดีคำนั่นล่ะพี่น้องจั่งค่อยเอาลงไปต้มเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ตอนนี้แม่ใหญ่จอยก็กำลังเริ่มขั้นตอนในการตำเนาะค่ะเพราะว่าต้มสุกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วก็ตำเนาะค่ะเครื่องปรุงก็บ่มีหยังมากมายจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็มีใบใบผักอีตู่เนาะค่ะเนาะแล้วก็บักพริก ผงชูรสน้ำปลาร้า และพิเศษขึ้นมาก็คือผงผงของปลาฉลาดเนาะค่ะผงปลาป่นทางโคราชเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะมีขายหลายเนาะค่ะพี่น้อง แม่จอยก็ได้ซื้อมาเนาะค่ะเนาะเอามาใส่นำเพื่อเพิ่มความหอมความความเข้มข้นเนาะค่ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะก็เอาน้ำใบยะนางที่เฮาได้คั้นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะใส่ลงไปในกระทะจ้ะ ตั้งน้ำให้ร้อนเนาะค่ะเนาะใส่น้ำยะนางลงไปจ้า ถ้าน้ำยะนางเดือดจักแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อเฮาก็ จั่งตักหน่อไม้ที่เฮาได้ตำไว้บ่แม่นหน่อไม้เนาะพี่น้องเว้าผิดหน่อข่าจ้ะ หน่อข่าอ่อนจ้ะพี่น้องใส่ลงไปจ้ะคล้ายๆกับแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะแม่ยายจอยจะเว้าแบบนี้ล่ะ คล้ายๆกันกับแกงหน่อไม้กับแหนงหน่อไม้บ้านเฮานั่นล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าแตกต่างกันแค่เป็นหน่อข่าซื่อๆจ้ะ คันผู้ใดมีข้าวเบื่อก็ใส่เด้อค่ะเด้อแต่ว่ามื้อนี้แม่ยายจอยบ่มีเนาะค่ะเนาะบ่มีข้าวเบื่อ ก็ใส่หน่อข่าที่เฮาได้ตำใส่ลงไปจ้ะ หน่อข่าอ่อนเนาะค่ะเนาะก็จะมีรสชาติที่ค่อนข้างเผ็ดอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องใส่บักพริกหลายเด้อค่ะเด้อเพราะว่าข่าเพิ่นสิมีความเผ็ดในตัวของเพิ่นอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่ยายจอยก็ได้ใส่บักพริกไปสองหน่วยเท่านั้นล่ะพี่น้องเนาะค่ะเดี๋ยวเผ็ดเกินไปมันจะกินบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้า ขั้นตอนการเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮามันบ่ยากพี่น้องง่ายๆจ้ะคล้ายๆกันเบิดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะเครื่องเครื่องปรุงนี่ก็คล้ายๆกันเบิดทุกอย่างพี่น้องบ่แตกต่างกันเท่าใดเนาะค่ะสำหรับเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ นี่จ้ะเฮาก็ใส่หน่อข่าลงไปตามด้วยบักพริกจ้ะสองหน่วยเนาะค่ะเนาะ บักพริกนี่ก็ได้มาจากบ้านพี่น้องจ๋าได้มาจากบ้านได้มาจากอุบลจ้ะพี่สาวเพิ่นปลูกไว้แล้วก็เก็บมาให้เนาะค่ะเผ็ดดีพี่น้องเผ็ดแล้วก็หอมพร้อมเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยรสดีนิดนึงเด้อค่ะพี่น้องเพิ่มรสชาติลงไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผงนัวจ้ะพี่น้องผงชูรสเฮานั่นล่ะค่ะผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่กินผงชูรสก็บ่ต้องใส่จ้าแม่ใหญ่จอยก็ใส่ลงไปนิดนึงเนาะค่ะเนาะตามด้วยน้ำปลาร้าเด้อจ้าเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้าเฮาก็อย่าฟ้าวใส่หลายจ้าพี่น้องเดี๋ยวปรุงรสชาติแล้วก็ซิมเบิ่งซะก่อนจ้า เพราะว่าถ้ามันเค็มแล้วมันบ่แซ่บเนาะค่ะสำหรับเมนูอาหารเฮา นี่ล่ะจ้าเฮ็ดอวยๆคืออันแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแตกต่างแค่เป็นหน่อข่าซื่อๆเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ทันเคยกินก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นครั้งแรกของแม่ใหญ่จอยคือกันเนาะค่ะสิ ได้มาลองแกงกินเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าแม่เพิ่นบอกว่าแซ่บเนาะค่ะเนาะ แซ่บลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จ้าปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแม่ใหญ่จอยก็จะใส่ผงปลาฉลาดลงไปนำเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ซอยให้รสชาติเข้มข้นแล้วก็มีความนัวความหอมขึ้นเนาะค่ะเนาะแซ่บพี่น้อง ผงปลาฉลาดเนาะค่ะเนาะผู้ใดกินเป็นแน่นอนจ้ะ นี่จ้าน้ำก็เดือดปรุงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ ใส่ผงปลาฉลาดลงไปจ้า หอมหอมพี่น้องหอม หอมมากๆเลยจ้าเข้มข้นมากๆเลยนี่จ้าผงปลาฉลาดแม่ใหญ่จอยก็ได้ใส่สองบวงจ้ะพี่น้องใส่ลงไปสองบวงเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะแล้วแต่ผู้มัก บ่ใส่ก็ได้เนาะค่ะบ่ใส่ก็ได้ จะใส่เป็นพวกเห็ดแทนก็ได้ค่ะพี่น้องคันผู้ใดมีเห็ดเนาะค่ะเนาะเห็ดขอนขาวอิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะพี่น้องใส่เห็ดขอนขาวก็ได้ ใส่ลงไปมันก็สิแซ่บเนาะค่ะ รสชาติอาหารบ่ตายโตเนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่ผู้มักผู้ใดมักเผ็ดมักเค็มมักนัวแบบใดก็ปรุงตามใจเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋านี่แม่ใหญ่จอยก็เติมน้ำปลาร้าลงไปอีกนิดนึงจ้าพี่น้องเนาะค่ะเนาะนี่ใส่ลงไปเลยสุดท้ายท้ายสุดขาดบ่ได้ก็คือใบผักอีตูค่ะพี่น้องเพิ่มความหอมเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะใส่หลายก็แซ่บหลายหอมๆนะคะพี่น้อง หอมข้นๆนัวๆจ้ะพี่น้องจ้านี่จ้ะ ผู้ใดบ่ทันเคยเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ก็เป็นครั้งแรกของแม่ใหญ่จอยคือกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะเนาะขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อที่รับชมคลิปแม่ใหญ่จอยนะคะเนาะนี่วิธีการแกงอ่อมข่าอ่อนนะคะพี่น้องต้องเอาอ่อนๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อเอาแก่ๆหลายมันก็สิกินบ่ได้เนาะค่ะมันสิหยำบ่ได้แล้วมันก็สิมีรสชาติที่เผ็ดเกินไปหยาบเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นหน่ออ่อนๆเด้อค่ะเด้อ หอมมากๆเลยพี่น้องเฮาก็มาชิมรสชาติเบิ่งอีกเทื่อนึงจ้าว่าต้องเติมหยังอีกบ่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีข้าวเบื่อก็ใส่ลงไปได้เลยเด้อค่ะเด้อเป็นแกงอ่อมได้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า หอมมากๆแล้วก็แซ่บพี่น้องจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า